สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันกันเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดด้วยกันนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับต้องยกให้ยาสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้ววันนี้นะครับยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับและก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ เรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณวันนี้นะครับเป็นมวยรอบแปดคนสุดท้ายนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนกับเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือกอท่าเกมท่าไขนะครับ วันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เมื่อเช้านี้เพชรสังวานสอสมานกาเมนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดไปจุดสี่ ส่วนเกาะเต่า เพชรสมนึกชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ขาดไปจุดแปดครับถือว่าน้ำหนักขาดนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเสียเปรียบรูปร่างด้วยวันนี้ครับชกหนึ่งร้อยสิบสี่มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ผมมองว่าไม่ดีนะครับสำหรับ ป.หนุ่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนหรือเจ้าตรงเตย ครับปอพินพัฒน์ หรือเจ้าภัทรภูมิปอพินพัฒน์นะครับชื่อเก่านักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ ผมมองว่าเจอเกาะเต่านี้ ข่มกันนิดนึงเลยนะครับ ครับฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับก็ ชนะน็อกสุดยอดเอราวัณเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนให้กับฉลามดำนายกเอท่าสาราเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ชนะคะแนนเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือกอเกมท่าไคนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมินะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายเพชรสมนึก ครับฟอร์มหลังก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับชนะรวดนะครับสดเหลือหลายครับก็ชนะน็อกพระแสงเล็กสอโชคมีชัยในยกที่สี่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเมื่อที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเมื่อที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดนะครับ ก็ถือว่าสดจากเต้าครับ แต่ถ้าว่าวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่มาขาดแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าน้ำหนักขาด ถือว่า เสียเปรียบครับ ครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับหรือเจ้าตรงเตยนะครับ ถือว่าเป็นมวยฝีมือเก่าเก๋าเกมเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้ง ล็อกลัดตีเหนียวแน่นแล้วก็เหลี่ยมตัวดีฝีมือดีกล้าแลกกล้าคิดกล้าทำบูดุดันครับวันนี้ผิวกว่ากันเยอะครับผมมองว่าเพชรสังวานสอสมานกาเมนวันนี้น่าจะได้ตั๋วเข้ารอบนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองในรายการนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือแปดคนสุดท้ายนะครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามดำนายกเอท่าสาลาหรือเจ้ากสิกรหรือเจ้ามดคันไฟนายกเอท่าสาลาเก่านะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับแต่ไปซ้อมที่สโชคชัยสโชคมีชัยนะครับเจอกับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนหรือเจ้าวีรพลมวยไทยออตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเมื่อเช้านี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตาม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟตามไปเลยครับมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของฉลามดำนายกเอท่าสาลานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ลดไปจุดห้าส่วนเจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านฉลามดำนายกเอท่าสาลาหรือเจ้ากสิกรหรือเจ้ามดคันไฟนายกเอท่าสาลานะครับกันบ้างนะครับฟอร์มหลังเนี่ยถือว่าสดเหมือนกันนะครับ ชนะ คะแนนเพชรน้ำชัยสจโต้งปาจีนเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะ ที เค โอ สี่ อำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนเสือคิมกอรุ่งธนาเกียรติเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฉลามดำนายกเอท่าสาลานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มาชนะคะแนน อำนาจเดช สิทธินายกโมดทุ่งสงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนเพชรมงคลสิทธิ์ในสิทธิสารวัตรเสือวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งป่าจีนนะครับ ครับเพชรนำชัยสจโต้งป่าจีนนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่าย มวยสจารุวรรณนะครับเป็นฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งดุดันครับแล้วก็มีฮึดมีโต้ตลอดนะครับครับส่วนทางด้าน ฉลามดำนะครับนายกเอท่าศาลาเนี่ยเป็นมวยซ้ายครับเคยชนะมาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีนะครับแข้งซ้ายดีแข้งหน้าดีตีนหน้าดีวันนี้ผมมองว่ายังข่มกันอยู่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉลามดำนายกเอท่าศาลานะครับมวย ข่มกันอยู่ขี่กันอยู่นิดนึง น่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านฉลามดำนายกเอท่าศาลานะครับเดี๋ยวไปดูคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับหรือพีเคแสนชัย มวยไทยยิมหรือเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอลุ่งทวีหรือเจ้าเพชรช่อฟ้าเก่านะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ หรือปอพีรพัฒน์หรือสอสมานชัยเก่านะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน โชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้าเท่าพิกัดพอดีส่วนเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปด จุดแปดนะครับ ก็ถือว่ามาดีครับเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดอยู่ที่โชคดีมวยเข่ามวยฝีมืออยู่ที่เอกลักษณ์วันนี้เป็นมวยถูกคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนเพชรละภาสโสพิษเมื่อที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ลุมพินีชนะคะแนนยอดเพชรแปงกองป่าเมื่อที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้นกเอกวายุโมงเทพธนบุรีวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ไฟต์ล่าสุดครับไปแพ้คะแนนโมฮอคทีเด็ดเก้าสิบเก้า เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรละภาสอโสพิษวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วิกหมอชิดแพ้คะแนนกับเสาโทสิทธิเชษบุญธรรมวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชนะคะแนนบุญชนะนายกเอท่าศาลาเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหก หกสิบสาม ที่ลุมพินี แล้วก็แพ้น็อกปตักสยามซินบีมวยไทยวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิดในยกที่สามครับนี่คือไฟล่าสุดนะครับ มวยคู่นี้นะครับ คู่ที่สามในรายการวันนี้ ผมชอบไปที่ทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะสายถีบสายขวางหน้าดันแทงวันนี้จะใช้ยุทธวิธีเดินถึงตัวครับไม่ให้ทางด้านโชคดีนี่เตะขาต่อยหมัดได้ครับคู่ที่สามในรายการออกไปที่ทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกช่องเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์หรือไดมอนด์เก้าแปดหรือศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ เป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ วันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีอาจารย์อาจารย์ฉลองศักดิ์แล้วก็เจ๊หน่อยนะครับดูแล อย่างใกล้ชิดนะครับ วันนี้เจอทางด้าน โฟกัสแอสสันป่าตองหรือเพชรโฟกัสสิทธหารเอกหรือเพชรโฟกัสสอรักชาติเก่านะครับ เป็นมวยจากเชียงใหม่นะครับลูกชายของเจ้าทหารเอกชุมแพทัวร์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็ ลดไปจุดสาม ส่วนทางด้านโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับมวยคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เดี๋ยวนี้ผมมองว่า เก่าเก่าเกมอยู่ที่มังกรทอง สดและก็ห้าวอยู่ที่โฟกัส แอสสันป่าตองครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนัก ดูฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนกับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนงาเทาปวราลักษณ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เมื่อวันที่สามตุลาคมสองร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับวินมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มาชนะน็อกยอดเพชรพอเจริญแพทย์ในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองร้อยหกสิบสี่ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดครับก็ชนะน็อกเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองร้อยหกสิบสี่ในยกที่สองที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มังกรทองศิษย์นายกทวีตพงศ์นะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีเข่าในเหนียวแน่นและก็ไล่แขนเก่งครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งขวางหน้ามีเข่ายัดไส้มีฟันศอกล็อกตีครับมองว่าวันนี้น่าจะเข้าวินได้นะครับอาจารย์ฉลองศักดิ์ ครับบอกว่ามั่นใจครับมั่นใจมั่นอกมั่นใจเจ๊หน่อยก็บอกว่ามั่นอกมั่นใจครับวันนี้มังกรทองศิษย์นายกทวีตพงศ์จะเก็บชัยชนะกลับบ้านเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับอาจารย์ฉลองศักดิ์สธนิกุลอีกครั้งแน่นอนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ